สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับปุริน. CHa Nael วันนี้จะมาอัปเดตท้องฟ้าหลังฝนให้เพื่อนๆดูครับ หลังห่างหายไปหลายเดือนครับ แดดออก 4-5 เดือนฝนไม่เคยตกเลย วันนี้เป็นฝนตกวันแรก จะพาเพื่อนๆพี่น้อง FC ไปดูบรรยากาศท้องฟ้าหลังฝนกันด้วยกันครับ ไปเลยครับ เวลาเปลี่ยนไปท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนสีสถานที่เดิมก็จริงอยู่ แต่มันเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ น้ำหลังฝนตกใหม่ๆน้ำเหนือมาสวะเยอะมากเลยครับ ปลาก็เริ่มมาชาวประมงก็เริ่มหากินนะครับ ท้องฟ้า เดี๋ยวสักพักจะสวยมาก ลมสงบเงียบ ชาวประมงเริ่มหาปลา วันนี้ท้องฟ้าเงียบสนิทเลย เพราะไม่มีลม ถ้ามีลมจะมีเมฆเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวมันก็ดูสวยดี แต่มันสวยแบบ เห็นภาพนิ่งมันก็สวยไปอีกรูปแบบหนึ่ง ท้องฟ้าวันนี้จะนิ่งเกิน เพราะไม่มีลมเลย สำหรับเพื่อนๆที่ชอบดู ท้องฟ้า ดูความสวยงามดูความสงบ มันก็ พอดูได้นะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะมันไม่มีลมมันก็ดูไม่สวยเท่าที่ควร นะครับถ้ามีโอกาสวันหลัง ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็นวันแรก มาถ่ายทำ ท้องฟ้าหลังฝน ถ้ามีลมจะมีก้อนเมฆเคลื่อนไหวสักหน่อยจะดูสวย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทาง ทีมงานปุรินนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องปุรินด้วยนะครับสวัสดีบ๊ายบาย